ขยี้ตาดูชัดๆหุ่นล่าสุดแม่ลูกหนึ่งแอร์ภัณฑิลาเห็นแล้วอิจฉามาก เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเต็มตัวแล้วสำหรับแอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่น เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเธออยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ทั้งเผยโมเมนต์น่ารักๆของลูกสาว และความสวยของเธอเองอย่างล่าสุดวันนี้ วันที่ 15 ตุลาคม 66 สาวแอร์โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว @บันนี่แอร์ แม่มาในลุคชุดบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นปัจจุบันหลังคลอดลูกสาว พร้อมแคปชั่นระบุว่า เมื่อหมออนุญาตให้ว่ายน้ำครั้งแรกกกหลังคอลออดอ ก็ได้เวลาออกกำลังกายของแม่บ้างละ เลยบังคับอีอีกับหลานคนโตมาฟิตด้วยกันเนอะ งานนี้ทำคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่นไอจี ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือหุ่นแม่ลูกหนึ่ง